แล้ววันนี้ค่ะห้องส่งเราสดใสมากเลยค่ะพี่หนุ่ม
ครับ อ่ะสดใสเพราะว่าวันนี้มีน้องๆมาอยู่กับเราอีกแล้วนะครับสวัสดีนะครับ
วันนี้ ใจซ่อนรักมาค่ะ สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
น้องลิงน้องออมค่
ับ
สวัสดีค่ะ
ะ
เป็นไงบ้างตอนนี้ละครจะจบแล้วใช่ไหม
จะจบแล้ว
ใช่ อีกสองอี พี ค่ะลุงหนุ่ม
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ใช่
ลุงหนุ่มอีกแล้วเรียกพี่หนุ่มได้ไหม
ลุงหนุ่ม
พี่หนุ่มนะ
อ๋อ อ้าว ก็ตอนแรกหนูเรียกพี่แล้ว พี่หนุ่มบอกว่าให้เรียกลุง
ตอนนี้เปลี่ยนให้เรียกพี่แล้ว เอางี้ตอนนี้ละครเป็นไปถึงไหนแล้วแฟนคลับเป็นไงถึงตอนนี้เยอะแยะมากมายเลย
ตอนนี้เดินทางมาถึง อี พี ที่เจ็ดแล้วค่ะคืนนี้ค่ะ สี่ทุ่มครึ่งก็ดราม่าทั้ง อี พี เลยวันนี้
อื ม
อ่าฮะ
ค่ะ
อืม
ดราม่าทั้ง อี พี เลยใช่ไหม
ใช
คือเหมือนพอมันจะเข้าใจเข้าใจกันก็มีเรื่องที่ทำให้ไม่เข้าใจอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
่
ก็เลย
อืม
เหมือนต้องเจออุปสรรคอะไรตลอดเลย แล้วสุดท้ายมันจะลงเอยกันยังไงเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
จะมีภาคสองไหม
ภาคสองเหรอคะ
ไม่แน่ใจ
มีไหม
น่า
เดี๋ยวต้องคอยลุ้นเอาค่ะ
ไม่รู้
ต้องคอยลุ้นเอาใช่ไหม
อื
ใช่
ใช
อ่ืม
ม ค่ะน้องประสบความสำเร็จมากนะคะทุกครั้งที่มาเนี่ยนี่เป็นภาพที่อาคารมาลีนนท์เลยนะคะมีน้อง
อ้าววันนี้เลยนี่นา
วันนี้เลยใช่ค่ะมีแฟนคลับมารอมาให้กำลังใจน้องเยอะมากแล้วทุกๆ อี พี อะค่ะก็จะขึ้นอันดับหนึ่งอันดับหนึ่งตลอดเลย
ค่ะ
ค่ะ
ดีใจมากต้องขอบคุณแฟนๆที่แบบคอย
อืม
support แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้เรา
ตอนนี้เขานั่งอยู่ข้างล่างนะเขาดูกันอยู่
ใช่ค่ะ โหเขามากันตั้งแต่ตีสามอ่ะพี่หนุ่ม
ค่ะ ใช่
ใช่
แบบงงมากเลยอ่ะ
ค่ะ
พี่หนุ่มก็เจอเหรอคะ
ขอบคุณ
อะไรนะ
ก็เจอเหรอคะ
เจอเห็นสิก็ผ่านมาก็ต้องเห็นสิ
เจอ
เมื่อกี้เนี้ย
ค่ะ ชื่นใจแทนน้องค่ะ
ค่ะชื่นใจค่ะ
ใช่ เนี่ยฮะ
ค่ะก็ต้องลุ้นกับสอง อี พี สุดท้ายที่เข้มข้นมากๆดราม่ามากๆใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยนะครับก็โอ้โหเต็มไปหมดเลย
นี่ โหเยอะมากค่ะ
เนี่ยครับมีอะไรอยากจะบอกแฟนคลับไหม
อืม
บอกเขาหน่อยสิเขาดูอยู่นะ
พี่อยากลองไปเจอแล้ว
<laughs>
ก็อยาก
แต่ใครไม่ได้มาก็ไม่เป็นไรนะ
เออก็
อืม
ขอบคุณที่มานะวันหลังไม่ต้องมาเช้าขนาดนี้ก็ได้
ใช
แล้วก็คืนนี้อย่าลืมดูใจซ่อนรักด้วยนะคะ
่
อื
ใช่ค่ะ
มค่ะ
นี่นะ
แล้วน้องมีแฟนมีตนะคะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่า
ที่ฮ่องกง
อ่าที่ฮ่องกงเร็วๆนี้ค่ะเอ่อวันที่สิบเจ็ด
สิบเจ็ดนี้ที่ฮ่องกงค่ะ
ที่ฮ่องกงค่ะ
ที่ฮ่องกงนะตอนนี้มีมีจะไปอีกกี่ประเทศไหมเนี่ยหรือหลายประเทศไหม
ค่ะ
เหมือนตอนนี้เขาก็คุยคุยอยู่แต่ว่าเรายังไม่ได้
ใช่
confirm กันค่ะ
อ่าฮะ
ตอนนี้เท่าที่ confirm แล้วก็บัตรโซเอาไปแล้วก็คือฮ่องกง
ที่ไทย
ค่ะ
อืม
แล้วเดี๋ยวกลับมาแล้วก็จะมี fan meet ครั้งที่สองที่ไทยอีก
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ใช่
แต่ดู
เดือนกันยายนแฟนมีตครั้งที่ส่อง
ใช
ใช่ค่ะ
อืม
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่
แต่แต่
ค่ะ
ค่ะใช่
ดูน้องออมเหนื่อยมากเลยนะเมื่อกี้ตอนเข้าก่อนเข้าสตูเห็นนั่งอยู่กับแม่
โอ้นอน
แล้วก็นอนซบตักแม่อยู่อย่างเงี้ยแล้วก็หลับ่
ฟุบที่ตักของคุณแม
หลับปุ๊บอยู่อย่างเงี้ยหลับอย่างเงี้ย
น่ารักมาก
หนูง่วงมากเลยอ่ะ หนูไม่รู้จะทำไงแล้วอ่ะ หนูก็เลยนอนตักแม่
งานเยอะใช่ไหม
อืม
ใช่ค่ะ ใช่
อืมอ้าว
อืม ค่ะแต่ว่าแฟนมีตครั้งที่สองเดือนกันยายนจะเปิดขายบัตรวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมนี้
สิบเอ็ด ใช่แล้ว
อยากจะบอกอะไรกับแฟนคลับบ้างคะ
อยากจะบอกว่าเตรียมตัวให้พร้อมนะคะ ไปดูไปดูเขาเรียกว่าอะไรโซนที่นั่ง แล้วก็วันที่ สิบเอ็ด จะมีการเปิด
แล้วก็ benefit อะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่ benefit อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็วันที่ สิบเอ็ด จะมีการเปิดขายบัตรนะคะ ไปเติมเน็ตให้เรียบร้อย แล้วก็ไปไหว้พระให้เรียบร้อยแล้วก็กด
แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอด้วยเพราะว่าพวกเราก็อยากให้ทุกคนกดได้หมดเลยหมายถึงแบบถ้าเลือกได้ก็อยากให้ทุกคนที่อยากไปได้ไปอ่ะ
อืม อืม
อืม
แต่ว่าสุดท้ายแล้วที่นั่งมันมีจำกัดเพราะฉะนั้นก็
ก็ เออ
มาเจอกันให้เยอะที่สุดเท่าที่เจอได้แล้วกันนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะกด
ค่ะ
โอเค
อาทิตย์นี้นะคะ สิบเอ็ด สิงหาคมเตรียมให้พร้อม
ค่ะ
นะ
กับแฟนมีตครั้งที่สองนะคะ
โอเคนะครับนี่ขอบคุณมากนะครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะพี่
ขอบคุณ
ค่
นะครับ
ค่ะ
หนุ่ม
ขอบคุณครับ
ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวลงไปหาแฟนคลับแฟนคลับเราอยู่ข้างล่างนั้น
ขอบคุณนะคะ
โอเคนะครับ